พวกสาวปาร์ตี้นอนน้อยทั้งหลายบ้างาน นอนดึกทำงานหัวฟูตีหนึ่งตีสองเงี้ย ทาตัวเนี้ยก่อนนอน ตื่นเช้าขึ้นมาคือแบบ ใสจ้า ผิวฟูดูโอเค
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบบาชาแนลค่ะ คลิปนี้โบบาจะมาบอกว่า Favorite ของโบบาในปี สองพันยี่สิบ มีอะไรบ้าง
ตัวแรกของโบบาเป็นตัวนี้ค่ะ สบู่ซิสต้านะคะ เป็นสบู่แตงโมนะคะ อันนี้คือจะบอกว่ามันใช้จริงไง นี่ มันต้องอยู่ในกล่องแบบนี้เพราะไม่มีที่ใส่สบู่นั่นเองนะคะ หนึ่งซองจะมีสองก้อนนะคะ ใช้หมดไปแล้วก้อนหนึ่ง ซึ่งตัวสบู่ตัวนี้ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ถามว่ามันเป็น favorite ของโบบายังไง เพราะว่าตัวนี้ค่ะ เวลาตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยโบบาจะล้างตัวนี้ก่อนเลย ทำไมถึงเรื่องล้างตัวนี้ก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าพอล้างตัวนี้ปุ๊บอะมันสดชื่น มันแบบ ด้วยกลิ่นของเขาเองเป็นกลิ่นแตงโมที่ทำให้เราสดชื่นใช่ไหมคะ ส่วนตัวของสบู่เองเนี่ยพอถูออกมาปุ๊บอะฟองเยอะมาก แล้วพอแบบว่าล้างหน้าเข้าไปอะ เวลาเอาน้ำล้างฟองออกมาปุ๊บเนี่ยหน้าก็ยังรู้สึกชุ่มชื่นสดชื่นอยู่ มันทำให้รู้สึกตื่นจริงๆอะเอออันนี้นะ แต่ถ้าถามว่าแล้วใช้ล้างตอนเย็นด้วยหรือเปล่า ไม่ได้ล้างตอนเย็นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยไม่รู้คิดเองว่านะ ถ้าสมมติว่าเราแต่งหน้ามีรองพื้นที่หน้าหรืออะไรเงี้ย ตัวเนี้ยล้างไม่ออกนะ มันออกรู้สึกว่ามันออกไม่หมดอ่ะ มันจะจะต้องแบบว่าถ้าจะใช้จริงๆ ต้องใช้หลังจากที่ใช้ cleanser อะไรพวกเนี้ย ล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางออกไปก่อน แล้วค่อยล้างตัวนี้ต่ออีกครั้งหนึ่ง แต่โบบาขี้เกียจจะใช้เฉพาะตอนเช้าเท่านั้นนะคะสำหรับตัวสบู่ซิต้าแตงโมตัวนี้นะคะ ให้ความชุ่มชื่นและตื่น มันเป็นการปลุกผิว แล้วก็ปลุกตัวโบบาด้วยค่ะ อันนี้เป็น item ที่สองของโบบานะคะ เป็นแป้งพร ถามว่าทำไมมันเป็น favorite ของโบบาล่ะ เพราะว่ามันเกิดเหตุค่ะ นี่เกิดเหตุอะไร นี่เลยปกติเนี่ย พอหลังจากรองพื้นเสร็จปุ๊บโบบาจะใช้แป้งเลฟลอนตัวเนี้ยลง ลงกลบ ก็คือทาหลังรองพื้นอะปกติก็ต้องทาแป้งใช่ไหมแต่โบบาไม่ใช้แป้งพับ โบบาใช้แป้งเอ่อ translucent ของเลฟลอน ซึ่งตอนนั้นมันหมด และคือเหมือนกับว่า คือเซเว่นอะมันใกล้สุดแล้วใช่ไหมก็เลยลงไปซื้อในเนี้ย ลงไปซื้อไอเนี้ยที่เซเว่นแล้วก็มาใช้ เฮ้ยมันใช้ได้เหมือนกันเว้ย หลังจากนั้นก็เลยแบบว่าฉันไม่รู้แล้ว ถ้ามีเลฟลอนก็ใช้ ถ้าไม่มีก็ไม่ใช้ หรืออะไรใกล้มือกว่าก็ใช้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ต่างกันมากอะตัวเนี้ย คำว่าไม่ต่างกันมากไม่ใช่ว่าเนื้อแป้งไม่ต่างกันนะ แป้งของของตัวพรเนี่ยค่ะ มันจะมี texture ที่ใหญ่กว่าแป้ง translucent ของเลฟลอน แต่เวลาทาแล้วว่า ก็รู้สึกว่า มันก็แบบ โอเคเหมือนกัน สีก็แบบว่า ไม่ได้ขาวเวอร์อะไรขนาดนั้น อืม เนี่ย รู้สึกใช้แล้วแบบ เอ้ย โอเคอะใช้แล้วชอบ ก็เลยติดค่ะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าแป้งพรอันอื่นอะจะเป็นหรือเปล่านะ แต่พอเห็นว่าเราจะมาใช้แทนแป้งที่แบบว่าเราแต่งหน้าใช่ไหมซึ่งตัวนี้เป็นพร Blurring Filter Translucent Powder มัน Translucent อยู่แล้วไง มันเหมือนกัน ก็เลยเออเออลองเอามา จริงๆ คือแบบว่าพบรักโดยบังเอิญมากๆสำหรับไอเทมที่สองนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ไอเทมที่สามคือตัวนี้เลย ตัวนี้เป็น favorite มากกว่า สองพันยี่สิบ แน่นอน คือทุกปีจะต้องมี คือใช้มานานมากแล้วค่ะตัวนี้ Maybelline นะคะสำหรับมาสคาร่าต้องยกให้เขาจริงๆ คือแบบ งัดได้แบบ ขนตาคือเป็นแผงอะ ขนตามันขึ้นอะพอดัดขนตาเสร็จปุ๊บอะตัวเนี้ย มันจะช่วยทำให้แบบงัดขนตาขึ้นมาแพลนงามอะค่ะทุกคน ก็เลยเป็น favorite สองพันยี่สิบ ของโบบา ตัวนี้เลย สมมุติว่าเรามีมาสคาร่าตัวที่มันเพิ่มความยาวใช่ไหมยังไงก็ตามเราก็ต้องต้องเอาตัวเนี้ยงัดก่อนทุกคน เออ แล้วเราค่อยเอามาสคาร่าที่เพิ่มความยาวหรือเพิ่มความหนาของขนตาเนี่ยซ้ำเข้าไป ตัวนี้แหละค่ะ the best จริงๆ favorite ของโบบาอันที่สี่คือตัวนี้เลยแทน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  รองพื้นชูนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเก่าของเขาเป็นชูอุเอมุระ Unlimited นะคะตัวนี้ แล้วก็อันใหม่ของเขาเป็นชูอุเอมุระ Unlimited Gold นะคะสองตัวนี้ต่างกันยังไง ตัวนี้ตัวแรกนะ ก็คือรองพื้นหายใจได้ เพราะเป็นรองพื้นที่ผิวหายใจได้จริงๆ เพราะว่ามันมันรู้สึกเบาหน้า แล้วมันแบบมันใช้แล้วเฮ้ยมันโอเคมากๆกับผิว คือแบบเป็นลักษณะที่แบบโบบาไม่ได้เป็นคนแต่งหน้าจัดขนาดแบบ หนาๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็น everyday look ที่แบบเฮ้ยชอบมากตัวนี้ แต่เห็นเขาว่ากันนะว่า ถ้าสมมติเราอยากได้ที่มันปกปิดเยอะหน่อย แล้วก็ทาซ้ำได้แต่โบบาไม่เคยทาซ้ำสองครั้งโบบาทาครั้งเดียวก็คือจบ ก็คือชอบผิวแบบว่าเผยผิวบางๆใสๆซึ่งตัวเนี้ยชอบมากแล้ว แล้วพอดีว่ากลางปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีตัวเนี้ยค่ะ ก็เลย เอ้ย ฉันลองดิ พอลองเสร็จปุ๊บ เอ้ย มันโอเคทั้งคู่เลย ซึ่งตัวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร เนื้อมันอะจะเหลวกว่าตัวนี้นิดนึงอ่าตัวนี้จะมีความเหลวกว่านะคะ ซึ่งพูดง่ายๆว่ามันก็จะเปลืองน้อยกว่าสำหรับโบบา เพราะโบบาใช้นิดเดียวปุ๊บก็ทั่วหน้าแล้ว เออ แล้วก็เอาพับเนี่ยมาทาทาทา ส่วนตัวเนี้ยก็คือมันมันข้นกว่าตัวนี้นิดนึง มันเกลี่ยยากกว่าเล็กๆ แต่ไม่ถึงยากเกินไป พูดง่ายๆว่าตัวนี้เป็น favorite อันที่สี่ของโบบาที่แบบ ชอบมากและก็ยังคงจะใช้ต่อไปนะจ๊ะ ตัวนี้สองตัวนี้อืม คือมันดีอะสีไม่ drop ด้วยอะโบบาใช้ เอาให้ดูละกันโบบาใช้เบอร์หกหกสี่ ซึ่งทั้ง glow และไม่ glow นะคะก็คือเบอร์เดียวกันเลยสีไม่ drop ด้วยใช้โอเคมากมา item สุดท้าย favorite ที่แบบโคตร favorite จริงๆนะคะคือตัวนี้ค่ะ Estee Night Repair นะคะทั้งเก่าและใหม่อันนี้ตัวเก่าอันนี้ตัวใหม่ สองตัวนี้ต่างกันยังไง อันนี้มันจะค่อนข้างข้นนิดนึง มันจะเหลวกว่าเห็นไหมทุกคน เนี่ยอันใหม่ทุกคนจะเห็นว่ามันจะเหลวๆเห็นไหม มันจะเหลวๆขึ้นมาเห็นปะคะเอ้ยอันนี้อันเก่า เนี่ย เนื้อมันจะข้นกว่าส่วนอันนี้มันจะเหลวกว่าแต่ทั้งสองตัวก็แบบ ไม่ได้เหลวต่างกันเยอะมากนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าซึมซับเร็วเหมือนกันคือชอบมากเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนคือด้วยจริงๆแล้วเนี่ยโบบาเนี่ยเป็นสาวก Estee Advanced Night Repair อยู่แล้วนะคะซึ่งใช้มานานมากแล้วตัวนี้ก็คือบางช่วงที่มีตังก็จะใช้ทุกวันจ้ะบางช่วงที่ไม่มีตังก็จะแบบเฮ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้แบบว่ามีมีงานหรือว่าหน้ามันโทรมจริงๆอะไรเงี้ยค่อยใช้อันนี้ก็แล้วแต่ สุขภาพการตังนะจ๊ะ <laughs> ค่ะแล้วพอมันมีตัวใหม่ออกมาอย่างเงี้ยก็อยากรู้ไงว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาจ้ะพอซื้อมาปุ๊บเฮ้ยมันก็เหมือนกันมันโอเคมากก็คือแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราแบบนอนน้อยอย่างเงี้ยตัวเนี้ยช่วยได้บอกเลยตัวเนี้ยช่วยได้เพราะว่าพอสมมติเรานอนน้อยนอนไม่พอหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเราจะไปงานถ้าคืนนั้นอะเราใช้ Advanced Night Repair ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยตื่นมาปุ๊บผิวฟูดูโอเคมากดูผิวสุขภาพดีอะไรพวกเนี้ยซึ่ง Advanced Night Repair ค่ะเขาช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผิวแล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆแสงดงแสงแดดอะไรพวกนี้เขาปกป้องหมดเลยนะแล้วก็ช่วยทำให้ผิวสุขภาพดีแต่อันใหม่เนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะกระตุ้นนะคะการทำงานที่อยู่ในระดับเซลล์เป็นกระตุ้นการทำงานแบบว่าของผิวที่ลึกไปกว่าเวอร์ชันแรกอีกนะคะและก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยจะเพิ่มคอลลาเจนคิดว่าอันเนี้ยดีแล้วอันเนี้ยก็ดีเข้าไปอีกอะค่ะซึ่งตัวเนี้ยก็จะซึมเร็วกว่าตัวนี้เข้าไปอีกเออและทั้งสองตัวก็ไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยมันก็ดีไปอีกจ้าคิดว่าคนแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะแต่ยังไงก็ตามก็เดี๋ยวลองที่คอหรือที่อะไรไปก่อนก็ได้ค่ะ พวกสาวปาร์ตี้นอนน้อยทั้งหลายบ้างาน นอนดึกทำงานหัวฟูตีหนึ่งตีสองเงี้ย ทาตัวเนี้ยก่อนนอน ตื่นเช้าขึ้นมาคือแบบ ใสจ้า ผิวฟูดูโอเคเลยจริงๆ พูดง่ายๆเลยว่าทั้ง ห้า อันนี้ก็เป็น Favorite สองพันยี่สิบ ของโบบานะคะ และเดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้อะไรจะเป็น Favorite ของโบบาอีกนะ ขอโทษทีที่มาช้าไปหน่อยนะคะ มาซะแบบเกือบปลายเดือนมกราเลยทีเดียวนะคะ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โบบานะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ